สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่ศักดิ์ผัดไทยนะครับ อยู่ที่ตลาดหน้าสถานีรถไฟพัทลุงซึ่งเป็นตลาดตอนเย็นๆนะครับ ถ้าท่านมาพักพัทลุงก็อย่าลืมแวะมาที่ตลาดตรงนี้ได้เลยนะครับ มีของกินเยอะแยะไปหมดมีของใช้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมยืนอยู่ที่ศักดิ์ผัดไทยนะครับ ตอนนี้เปิดประเทศแล้วพัทลุงเราก็คงจะมีโอกาสนะครับ แต่อย่าได้ประมาทนะครับอย่าได้ประมาทโควิดก็ยังมีอยู่ แล้วก็มีทิ้งระยะห่างอย่าลืมล้างมือบ่อยๆและสวมแมสด้วยนะครับครับสวัสดีครับศักดิ์ครับ ครับสวัสดีครับผม
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช้เวลาตรงนี้สักนิดหนึ่งนิดเดียว
ครับอ่า
ครับมา
ดีนะ
เห็นไหมทำมาหลายสิบปีแล้วนะครับ
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ครับผมยี่สิบกว่าปีนะครับ ตอนนี้ที่ใต้โหนดยังไปอยู่หรือเปล่าครับ
ช่วงนี้หยุดครับตลาดหยุดอยู่ครับ
หยุด ตลาดยังหยุดเนาะก่อนผมเคยไปเจอที่ตลาดใต้โหนดด้วยนะครับ ครับตรงนี้ก็ประจำเนาะถ้าฝนไม่ตก
ที่นี่ประจำครับที่นี่ประจำ
มีอะไรฝากแฟนคลับบ้างไหม
ครับขอบคุณมากนะครับมีโอกาสดีๆแวะมานะครับพัทลุงที่เที่ยวเยอะแยะนะครับของกินก็อร่อยนะครับ
นิดๆหน่อยๆ ครับอร่อยแน่นอนเลยตรงนี้รับรองเลยผัดไทยครับ
เออโอเคนะครับแวะไปได้เลยครับร้านสักผัดไทย
เย็นๆสักผัดไทย
สถานีรถไฟพัทลุงครับ
ครับผม เดี๋ยวผมจะเดินต่อนะครับจากศักดิ์ผัดไทยนะครับ ผมจะพาท่านไปเที่ยว ชม นาแวะนะครับ ร้านป้าอะไรเอ่ย
ฟักไก่ทอด
ครับข้าวเหนียวไก่ทอดไก่ย่างนะครับขายดีไหมครับ ครับอย่าลืมนะครับมาเที่ยวพัทลุงจะกินไก่ทอดนะครับตอนนี้ก็ คนละครึ่งได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ขายมานานหรือยังครับ
นานเลยค่ะ
ครับพี่น้องมุสลิมเนาะ
หลายปีแล้ว
ชอบไก่ทอดตรงนี้ก็มาได้เลย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าพี่น้องมุสลิมคนไทยก็ชอบเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ครับท่านที่มาเที่ยวพัทลุงอย่าลืมนะครับ ข้าวเหนียวไก่ทอด เป็นอาหารหลักของคนปากใต้ เอาตรงนี้ไตปลาใช่ป่ะโอ้กระเพาะปลา กระเพาะปลาผมเรียกผิด <laughs> ขอไปด้วยนะครับ กระเพาะปลากระเพาะปลา เดี๋ยวผมจะพาท่านเดินไปเรื่อยๆนะครับ เปิดประเทศแล้วอย่าลืมนะครับ มาพัทลุงแล้วสถานีรถไฟด้านนี้ก็มีของกินของใช้เยอะแยะหมดเลยนะครับ ผลไม้ก็มีนะครับ นี่อาหารตามสั่งนะครับ ปิ้งย่าง ไก่ต้มน้ำปลาสูตรโบราณนะครับ ขายมานานหรือยังครับ ผมทำ YouTube ให้นะครับฟรีเลยครับ เพราะเปิดประเทศแล้วเราก็จะมาพัทลุงก็จะได้มาเที่ยว สถานีรถไฟนะครับอยู่ด้านหน้าสถานีรถไฟบางท่านบอกว่าหลังสถานีไม่แน่หน้าหรือหลังกันแน่นะครับหน้าก็ได้หลังก็ได้นะครับ
ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ได้เลย
มันมีทั้งสองข้างทางเลยครับผมมาทางทิศตะวันออกก่อนนะครับเดี๋ยวจะกลับทางทิศตะวันตกก็ใช้เวลาประมาณไม่ไม่มากนะครับ เดี๋ยวท่านอ่านเอาเองนะครับ เดี๋ยวผมจะไปให้สุดซอยเลยนะครับ มีของกินของใช้นะครับ ส่วนมากจะเป็นของกินนะครับเป็นอาหารและของหวาน นะครับ คือของข้าวหวานนะครับ มีขาหมูไข่พะโล้นะครับหัวหมูด้วย หมูกินหมู หมูกรอบ อันนี้เป็นขนมนะครับ อย่าลืมครับมาพัทลุงแล้วแวะมาที่หน้าสถานีรถไฟพัทลุงกันนะครับ ตอนเย็นๆ ตอนเย็นๆนะครับ เอาผมมาเกือบสุดซอยแล้วนะครับ เกือบสุดซอยแล้วนะครับ น้ำปั่นมะพร้าวนะครับ ปั่นนมสดนะครับ อ่ะตรงนี้มาเจอแล้วของดีของพัทลุงเห็ดทอดนาโนนะครับ ท่านผู้ชมครับมาพัทลุงแล้วอย่าลืมนะครับตอนนี้มีขายทุกวันไหมครับ เห็ดทอดนาโนมีขายทุกวันไหมครับ
เวลาการดื่มถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา
ขายทุกวันเนาะ
ยี่สิบสามนาฬิกา
ขายทุกวันนะครับเปิดตั้งแต่เวลากี่โมงครับ
เศรษฐกิจหลังเปิดประเทศ
ตอนเย็นตอนเย็น
ในช่วงเดือนมกราคมถึงกันยาย
ครับบ่ายสอง
นมีนักท่องเที่ยวเข้ามา
ครับผม
แปดหมื่นห้าพัน คน และการท่องเที่ยวแห่งประเทศ ไทยคาดว่าเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาสามแสนคนและขณะเดียวกันอีกสามแสนคน
มีของเล่นด้วยครับ
ขณะที่ปีหน้า
พาลูกๆมา
ท่องเที่ยวที่
มะม่วงหิมพานต์นะครับ ของกินของใช้เยอะแยะนะครับ อย่าลืมครับหน้าสถานีรถไฟพัทลุง
ตำรวจอยู่ที่บ้านต้น น้องก็เป็นเป็นตำรวจก็เจ็ดทุ่มเดี๋ยวว่าบางทีก็
อ่ะ ไม่ต้องไปถึงทะเลน้อยนะ ที่หลังสถานีรถไฟหรือหน้าสถานีรถไฟก็มีไข่ปลานะครับอร่อยนะครับ ถุงเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบ
ถุงละยี่สิบเท่านั้นเองครับท่านครับ ว่างๆนะครับเราเปิดตั้งแต่สองโมงหรือสามโมงเย็น บ่ายสามโมงนะครับ ก็ท่านที่มาพักพัทลุงแล้วก็สามารถมาเดินเที่ยวได้นะครับ เดินเที่ยวเดินซื้อเดิน หาของกินของใช้ได้เลยนะครับ นี่เป็นขนมหวานนะครับ หวานที่อร่อย
อายใครไหมจะเป็นแฟนฉันเดินจับมือฉันเธออายใคร ไหมคนที่ใช้ที่
มีผลไม้ด้วยนะครับมีขนม มีเสื้อผ้า ด้วยนะครับตัวละสิบเก้าบาทถูกจังเลย สิบเก้าบาทสิบเก้าบาท มีสองแถวสองข้างทางเลยนะครับ ผมกลับเมื่อกี้ไปนะครับไปจาก ศักดิ์ผัดไทย นะครับ แล้วก็มาจบที่ผัดสัก
ก็เก็บไม่ได้
ที่จริงที่จริงแง่ไม่ได้